ครับท่านผู้ชม เก็บวันนี้ก็มาลงเบ็ดที่ มันจังหวัดน่านนะไอจังหวัดพิโลกนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เก็บเบ็ดมาเกือบร้อยอ่ะ ก็เจอตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะยักให้ดู เราก็มารู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไร นี่ตะขอไปอยู่ไหนเอ่ย ตะขอไปอยู่ไหนซะแล้ว มาคนเดียวครับท่านผู้ชม บินเดี่ยวคนเดียวเลย เจอตัวหนึ่งแล้ว เจอตัวหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าปลาอะไรนะครับ โอ้ยกว่าจะเจอได้ก็ขอ ครับก็ขออภัยพี่น้อง ทาง เอฟ ซี นะครับที่ว่านานๆจะออกทีมัวแต่ทำบ้านอยู่นะครับทำต่อเติมบ้าน ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยยังไม่ได้ทาสี นะครับเดี๋ยว กลับไปจะทาสีแล้วก็จะถ่ายให้เห็นนะครับว่าต่อเติมบ้าน จะไปทำถ่าย ถ่ายทำ นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาจะออกตอนนี้ก็เพิ่งจะออกมาจาก บ้านมาก็ถึงมาพิโลกเลย นะครับเดี๋ยวกลับไปนะจะ ไปลง ปลากรายบ้างนะครับต่อไปจะหาเป็นปลากรายบ้าง อะไรอย่างนี้นะครับ พวกปลากรายพวกปลา กดบ้างอะไรนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ใสสวยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ปลาอะไร เรามาลุ้นกันนะครับ น้องต้อม เก็บมาตั้งนานแล้วเพิ่งเจอเนี่ยไม่รู้ว่าปลาอะไร ตัวสวยซะด้วย ไซส์สวยมีไซส์มีไซส์ มีไซส์ฮะลุ้นกันเลยนะครับท่านผู้ชมมีไซส์ครับมีไซส์โอ้โห เป็นปลาขาวครับท่านผู้ชม เป็นปลาขาวครับ สิบบวกสิบบวกสิบบวก สิบบวกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ใหญ่ครับท่านผู้ชม ใหญ่มากๆครับ ไม่สิบบวกแล้ว อย่างนี้ไม่สิบบวกแล้วใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้ใหญ่มากๆเลย ตัวนี้ตกประมาณสิบห้าสิบหกกิโลนะครับท่านผู้ชมนี่ดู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 โอ้โห โอ้ ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมมาขอให้ดินหลุดไปเลยครับ ว้าย เกือบหลุด โอ้ยเดี๋ยวเราก็ จะเอาไปล่ามตรงนั้นก่อน เราไปขึ้นท้ายเรือก่อนดีกว่า นะครับท่านผู้ชมครับ แต้มแรกเลยน้องต้อมโอ้โห เป็นไงเราอยู่มานานตัวนี้ก็ตกประมาณสิบสามสิบสี่ สิบบวกเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย สิบบวกสิบบวก เดี๋ยวเรา นี่ครับสิบบวกเลย นี่ เราจะยกขึ้นตรงนี้ก่อน บึ้ม ใหญ่ครับใหญ่มาก ใหญ่ครับ แต้มแรกนะครับท่านผู้ชมโอ้โห แต้มแต้มแรกกันน้องต้อมไหม ว่าไงน้องมิมี่เจออย่างนี้ไหมเนี่ยอย่างนี้มาเอา นะครับได้แต้มแรกเลย นะครับโอ้โหนึกก็จะไม่เจอกันซะแล้ว ได้นะครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม นึกก็จะไม่เจอกันแล้ว เก็บเบ็ดมาตั้งนานเพิ่งเจอปลาขาวนี่นะครับท่านผู้ชมโอ้โห แต่ไซส์โอ้โหสวยมากครับ ตกสิบห้าสิบหกครับ เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย นะครับ วาย วาย สิบห้าสิบหกโล แต้มแรกแต้มแรก น้องต้อมโอ้โหได้ได้โชว์ปลาขาวแล้วลุงน้อยอ่ะ นึกก็จะไม่ได้เจอกันซะแล้ววันนี้ ก็ยังดีนะครับก็ขอโทษนะครับที่โอ้โหไม่ได้ออกมาหลายวันเลย นะครับ อ่า ก็ เอฟ ซี ก็ถามถึงบ่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ออก มัวแต่ทำบ้านยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็คงจะออกบ่อยนะครับ ต่อไปนี้ก็คงกันออกกันบ่อย วายกัดมือเขาแล้ว ครับวายกัดมือเขาแล้ววาย เหยียบคกกัดมือเขาแล้ว ครับก็เดี๋ยวเราก็ ดับตะคู่ดูตัวอื่นต่อไปนะครับดูแต้มที่สองจะมีให้ดูให้เห็นไหมครับแต้มใหญ่ๆอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็ ดูให้เห็นนะครับ มาคนเดียวนะครับโอ้โหมัน กว่าจะตั้งกล้องได้ลมก็พัด นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องดับสักครู่นะครับ ครับกินอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นปลาอะไรนะครับ นะครับเราก็จะดูกันนะครับว่าเป็นปลาอะไร มันลำบากนะครับตั้งกล้อง คนเดียว นะครับ เอา อีกแล้วนะครับมันลำบากนะครับตั้งกล้อง เวลาเดินขึ้นเดินลงมันยากนะครับ กล้องมันค่อยจะเป๋ครับ ขอโทษทีนะครับที่ ตั้งลำบากนะครับมันต้องดูหัวเรือให้ได้ นะครับ ก็ มีอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงน้อยก็ จะเราไปลุ้นกันว่าเป็นปลากดหรือปลาขาวนะครับแต่น่าจะเป็นปลากดนะสงสัย สงสัย แค่สงสัยเฉยๆนะครับ น่าจะเป็นปลากด ก่อน ขออยู่ไหน เอ่ย ก่อน เราไปลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม ก็ช้าหน่อยนะครับ เราลุ้นกันเลย ว่าเป็นปลาอะไร ครับเก็บมา ก็เหลืออีกประมาณห้าสิบหกสิบตัว ก็ เพิ่งเมื่อตอนเช้ามืดก็กินหลุดไปตัวหนึ่ง กระชากปึ๊ดขาดไปเลย นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรเห็นปลามันลับๆนะครับ มันน่าจะมีตัวนะครับ น้องต้อมเอ้ย วันนี้เพิ่งได้ขาวไปตัวเดียว นี่ลอยกินอีกตัวหนึ่งแล้วน้องต้อม ไม่รู้ว่าปลาอะไร มีตัวด้วยมีตัวด้วย น่าจะมีไซส์นะครับท่านผู้ชม น่าจะมีไซส์ครับ น่าจะมีไซส์ น่าจะมีไซส์ครับ ลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมครับไอ้กดครับไอ้กด กดครับ กดครับ ดึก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 อย่างนี้ตั้งแต่กดครับ นู่นนะ นู่น นี่ครับโอ้โห ไม้ตกน้ำไปตัวเลย ไม้ตกน้ำไปตัวนึงแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เสียไปหนึ่งตัวแล้ว นะครับไซส์สวยครับไซส์สวยครับ ไซส์สวยไซส์สวยครับ ไซส์เจ็ดไซส์แปด นะครับท่านผู้ชมนี่ครับไซส์นี่ครับท่านผู้ชมสวยครับสวยครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะ เอาไปล่ามก่อนนะครับ แหมมินจะจะจะหลุดอีกแล้วดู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  แม่ มันกินยังไงมันจะหลุดอยู่เรื่อยเลย ถ้าถ้าทำอีกสองสามทีก็จะหลุดแหละครับ เดี๋ยวเราจะไปล่ามไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปล่ามไว้ฝั่งกันนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราล่ามอีกก่อนนะครับ เกือบหลุดอีกแล้ว นิดเดียวเอง เดี๋ยวเราจะไปล่ามก่อน ครับเดี๋ยวเราก็ได้สองแต้มนะครับเดี๋ยวเราจะดับสักครู่นะ เดี๋ยวเราไป ฝากเขาล่ามไว้ก่อน นะครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีเลย ลองไปฝากเขา ล่ามนะครับ ฝั่งกันโน้น โอ้ยวันนี้ได้สองแต้มแล้วน้องต้อม ตัวนี้ก็เจ็ดแปดโล เจ็ดแปดโลนะครับ ก็ นะครับก็ลุงน้อยก็ เพิ่งจะ มาลงนะครับเพราะบ้านกำลังทำบ้านอยู่ นะครับไปเดี๋ยวทำบ้านเสร็จก็คงจะลง กันเรื่อยๆนะครับจะออกต่อไปก็จะออกไปดูให้มีให้ คนดูเยอะๆนะครับ คนดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวฝากในบ้านก่อน เวลาวิ่งวิ่งวิ่งไว นะครับฝากไว้ที่บ้านเขา มันมีคนอยู่ไม่เอ่ย ฝากเขา แถวนี้ ฝากเขาสักตัวหนึ่ง ฝากเขาไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะได้ไปเก็บต่อ นะครับ นะ นะครับ เดี๋ยวขอฝากปลาไว้สักตัวนะครับ ปรากฏครับ มาล่ามไว้จะให้มันเป็นเดี๋ยวเราจะเอาไปขายเขาว่าเขาซื้อไปทำพันธุ์ <laughs> ปลาดุกครับ ครับเดี๋ยวรถจะมาเอา ให้ไม่ถึงแล้วครับเจ็ดแปดโลครับ นะครับเดี๋ยว ปรากฏขังครับเดี๋ยวเราก็จะดับสักครู่นะครับท่านผู้ชม ครับอันนี้ก็ กินอีกหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชม ไม่ตกน้ำไปสักตัวหนึ่งแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เลี้ยงไปสักตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็กินอีกหนึ่งตัวแล้ว นะครับเดี๋ยวเรา ให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นปลาอะไร ต้องค่อยๆคลานเลยนะครับ นี่ ต้องค่อยๆคลานเลย นะครับ กินอีกหนึ่งตัวเห็นอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวดูกันว่า จะมีไซส์หรือเปล่านะครับเมื่อกี้ก็ได้กดไปตัวหนึ่ง กินอีกหนึ่งตัว แต้มที่สามแล้วน้องต้อม จะอยู่หรือเปล่าจะใหญ่ไหม นะครับอันนี้ มีไซส์อยู่มีไซส์อยู่ มีไซส์อยู่นะครับ ไซส์ไซส์ น่าจะเป็นปลากดครับปลากดครับปลากดครับหางแดงแดง หางแดงแดง เข้าไปในป่าอีกอ่ะ มีไซส์มีไซส์ครับ โอ้โหแต่ขอไม่เข้าครับ ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้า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  อืมอืม หักอีกแล้วครับตะขอ ตะขอหักเลยครับ ใส่แปดครับเข้าไปชม ใส่แปดครับ ใส่แปดครับใส่แปด ใส่แปดครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไปล่ามกับตัวโน้นนะครับท่านผู้ชม เราจะไปล่ามกับตัวโน้น แต้มที่สามนะครับ แต้มที่สามแล้ว โอ้โหตะขอตะเสือหักหมดเลย แต้มที่สามตะขอหักไปเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ตะขอไม่ดี ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปล่ามตรงเก่า นะครับเดี๋ยวเราวิ่งกลับมาเราจะได้ มาเอานะครับ ตรงเก่าอยู่ตรงไหนวะตรงโน้นตรงโน้นนะครับครับเดี๋ยวเราไปล่ามไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปปลาเป็นนะครับเพราะเขาจะเอาไปทำพันธุ์ นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปล่ามก่อน ครับก็อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวเกือบตัวสุดท้ายเลย นะครับมีกี่ตัวแล้ว ไม่รู้ว่า ปลาอะไรนะครับ มันดุบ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 นี่ ดุบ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 นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าปลาอะไร เป็นปลาอะไรเป็นปลาอะไร ปลาอะไรครับดูกัน ดึงดุบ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 เลย ดำตะละมัง ท่านผู้ชม มีไซส์ครับมีไซส์ครับ มีไซส์ครับ มีไซส์ครับท่านผู้ชม สวยครับสวยครับ สวยนะครับตรงนี้สวยครับสวยครับสวยครับ สวยครับ สวยครับ สวยนะครับ สวยครับท่านผู้ชม ยี่สิบบวก ยี่สิบบวก ท่านผู้ชม นี่ เกือบยี่สิบนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ยกไปขึ้นเลย สิบแปดสิบเก้านะครับท่านผู้ชมได้ใหญ่ครับโอ้โห ตัวสุดท้าย โอ้โห ใหญ่มากเลย เยี่ยมครับเยี่ยมครับดอกต้อมโอ้โหลุงน้อยวันนี้ได้เกือบ ยี่สิบบวก สิบเจ็ดสิบแปดนะครับประมาณตัวเนี้ยสิบเจ็ดสิบแปดนะ เหนื่อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ จะ วิ่งเก็บปลาแล้วก็จะเอาไป ส่งเขา ที่ เก้าเลี้ยวฟาร์มเก้าเลี้ยวนี่ตัวเมียนะครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากครับ ใจสั่นตึ๊บๆเลย ไม่ใช่แหละกลัวกลัวไป ขอก็ไม่ดี ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา ไป สรุปปลาที่รถนะครับ นี่ เอฟ ซี จากพิโลกนะครับอุ้มปลาขาวเลยนี่ครับประมาณก็สิบเจ็ดสิบแปดโลนะครับตัวนี้ตัวเจ้าของกระชัง นี่กระชังปลาก็เลี้ยงปลาปลากดคังเหมือนกันนะครับแต่ปลาปลากดคังเลี้ยงนะครับอันนี้ก็เลี้ยงประมาณสิบกว่าชังเพิ่งจะเลี้ยงนะครับเพิ่งหัดเลี้ยงประเดี๋ยวก็จะให้ ไปดู เดี๋ยวเถ้าแก่ ฟาร์มปลากด มาจะให้มาศึกษานะครับให้เขามาศึกษา นะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวรอเถ้าแก่ปลามาตัวนี้ไปแล้วนะครับเป็นฟาร์ม เป็นฟาร์มจากเก้าเลี้ยวนะครับมาซื้อไป ปลากดสามตัวปลาขาวหนึ่งตัวเดี๋ยวปลากดไปเอาที่วัดหางไหลนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็หยุดกันเท่านี้ก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับดูนะครับนี่ ดูนี่ครับดูดูความยาวครับเห็นไหมท่านผู้ชม ใหญ่ไหมเล่า น้องต้อมเป็นไงเล่า สิบกว่าโล ครับตัวนี้ก็สิบกว่าโลเดี๋ยวรถกำลังจะมาเอาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเอาที่ป่าหางไหลอีกเจ้าหนึ่ง ฝากเขาไว้ครับ ครับเดี๋ยวลุงน้อยก็จะไปเอาปลาก่อนนะครับ ครับตัวที่หนึ่งนะครับ ว้าวว้าว พันกันเนี่ยเนี่ย ฮะ อะไรนะ ยก เกียร์ตัว ฝากเขาไว้นี่มันไกลอ่ะ
ไปไกลแค่เรื่องเรื่อง
ไกลนี่นะจากรถเรามา
จากนู่นมาไง
อือ แล้วแล้ว
โอ้ยที่ไปที่มันป่าทำเลมดีเนาะ
มันไม่ค่อยกินซะสิ
อ่าลบวนได้เนี่ยเราไปได้มา
ฮะ นี่ครับท่านผู้ชม
ตัวนี้ประมาณที่สิบโลนะ
ไม่ไม่ถึงครับเจ็ดแปดโล ครับเจ็ดแปดโล ไอ้ตัวนี้ตัวเครื่องนะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่
แบบนี้
ฮะ
เทียบรักไปแล้วแกไม่มาที่จะจัดใช้เรือไงจะเอาเรือไปทำ เทียบรักจะมาตอกปักไป จะเอาป่ามัดเอง
ดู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 มันดึงอ่ะมันดึงอ่ะมันดึง อย่าดึงกันดิโอ้โห ไม้เปียกหมด ดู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 
กลับไปเกี่ยวเบ็ด
ดูดูดู ดูดูความมันแรงเหอะ พักคุยนานจัด มีแข็งแรง ดูเหอะ แต้มที่สองนะครับท่านผู้ชม
โอ้ก็มาเทียบเรา
โอ้ย ดูแต้มที่สอง
แข็งเลย
วาย
ระวังเงี้ยงนะ ต้องให้ต้องหามั้งเนี่ย
วาย แต้มที่สอง
โอ้เชือกกันเล็กกินเนี่ย
เดี๋ยวหน่อยขอขอขอหน้าขอหัวมาโอ้ยไข่ใช้ได้
ได้ไหม
ดูดิใช้ได้เมื่อกี้เมื่อกี้ใช้ไม่ได้
แม่
ไข่ไม่ค่อยมี
อะไร
หาปลาเป็นไข่ขึ้นช้าจังนะ
เลย
ปลาที่บอกก็ไม่ขึ้น
น้อยเออ
น้อย เขามีเขามีเป็ด ลุงลุงน้อยอยู่ไหนก็ครับเราก็มี
จะช่วยไหม
โล โลนะ
ผิดป่ะ
มีชิปปะเนาะ
สองคนก่อนไหม
เงาคนนี้ก่อน
เนี่ยอยู่แล้ว
เหลืออีกหนึ่งตัวครับ ตัวเมียทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม
มาหกโลแล้วตัวเอง
ครับวันนี้ก็ได้สี่แต้มนะครับเป็นปลาขาวหนึ่ง ฮะ ปลากดสามปลาขาวหนึ่ง นะครับวันนี้ก็เสร็จแล้ว ปลาก็ เป่าไปเลี้ยงในบ่อนะครับเราไม่ได้ไปทำขาย เพราะว่าเขาจะเอาไปทำพ่อแม่พันธุ์วันนี้ได้แต่ตัวเมียตัวผู้ไม่ได้เลย นะครับได้ตัวใหญ่ ก็คือไข่แปะหน่อย นะครับวันนี้ก็ลุงน้อยก็ เดี๋ยวก็จะไปตอนต่อนะครับ รถเขาก็จะตีเข้าฟาร์มเลย ครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชม